วันนี้พาเด็กๆ มาเปิดโลกศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่อาคารเรียนรู้-เรื่อง-โขน ก้าวเข้ามาด้านใน เหมือนได้ย้อนเวลาไปทำความรู้จักกับศิลปะโขนไทย ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา ตัวละครสำคัญอย่างพระราม ทศกัณฐ์ หนุมาน แต่ละตัวมีเอกลักษณ์ สีหน้า และท่าทางที่แตกต่างกัน เด็กๆ เดินชมอย่างตื่นตา ได้ดูหน้ากากโขน เครื่องแต่งกาย ลวดลายสวยงาม รายละเอียดประณีตมาก แถมยังมีมุมให้ถ่ายรูปใส่ท่าทางเป็นตัวละครโขนแบบสนุกๆ ระหว่างเดินชม เราจะได้เรียนรู้ว่าการแสดงโขนไม่ใช่แค่การเต้น แต่รวมทั้งดนตรี ท่ารำ บทพากย์ และงานช่างฝีมือไทย
ที่นี่ทำให้โขนไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นศิลปะที่เด็กๆ เข้าใจง่าย ดูสนุก และน่าภูมิใจในความเป็นไทย ใครกำลังมองหาที่เที่ยวเชิงเรียนรู้ที่ได้ทั้งความรู้ ศิลปะ และภาพสวยๆ อาคารเรียนรู้-เรื่อง-โขน เป็นอีกที่ที่ไม่ควรพลาดเลยครับ